เออ นั่นน่ะ สอดอย่างนั้นนะลูก สอดไปเลยน่ะ เอาไว้ไอ้ดูตอนโตนะลูกนะ ได้ช่วยยายด้วยลูกเนอะรู้เปล่าได้เก่งลูก โตไปได้ได้ฉลาดนะ ได้เป็นช่วยยายได้นะลูกนะ รู้ป่ะหนูได้เก่งลูกนะลูกนะ เออ สอดเข้าไปลูก เออทำแบบนั้นน่ะ ใส่สามเส้น แล้วก็ใส่สีแดง เอ้ยใส่สีเหลืองลูก แล้วก็สีน้ำเงินตามสีขาว เออ วันนี้ได้ที่ผืนแล้วลูกไอ้
ได้สองผืนแล้ว ยายหนูเก่งไหม
แล้ว เออ เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง แล้วหนูต้องช่วยยายอย่างนี้ทุกวันนะลูกนะเสาร์อาทิตย์หนูต้องได้ห้าผืนนะลูกรู้ป่ะ
โอเค ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยทำกันบ้าน รู้ป่ะ ได้เก่งนะลูกนะโตไปได้ได้ ฉลาดได้ได้ทอผ้าได้ตังค์เยอะๆลูกก็ได้ได้เรียนสูงๆน้องเนาะ
ค่ะ
อ่าหนูได้ ดำสามอัน
สีดำอันนี้ใช่ไหม
เออ แล้วใส่ขอบมึงย้ายใส่ขอบไปแล้วยัง
ยายใส่ไปแล้ว
เออ ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ดึงไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวดึงเออ
ยังไม่มีแรง
เดี๋ยวนะ
เออ เออ
ยังลูก
เออ
เออ เออเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนกลัวใส่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ กินขนมเข้าสุดแล้วแล้วเธอก็ไปกินข้าวแต่กินโรงแรมจนกว่าเราจะทนไหวแย่มาก
เหยียบให้มันลื่นลูกเหยียบมันไป
เอ้ยแต่แค่ไม่มีแรงแค่นั้นเอง
อืม
เอ้ยได้แล้ว มันได้แล้วยุบแล้วก็แล้วก็
อืมเอาหมอนไปใส่อ่ะนี่
ร้อนอะไร
เอาเหยียบตูจอดนะเออนั่นไหนนั่นแหละไปเถอะทางไหนก็สอดไปเถอะแล้วก็เหยียบถีบๆไปแค่นั้นแหละแล้วก็
ตรงไหน
คุณป้าครับ คุณป้าทำผ้าเช็ดเท้าเนี่ยทำไมถึงอยากทำผ้าเช็ดเท้าขายครับ
ก็มันเป็นรายได้อาชีพเสริมของของของป้านะ
ครับ
ก็ว่างั้นแล้วก็หลานก็เริ่มโตแล้ว ก็เริ่มหาอาชีพรายได้เสริมให้หลานโดยต่อไปมันเป็นอาชีพของหลานก้าวหน้าต่อไปไง
แล้วก็ทำก็ทำเก่งไหมครับ
ก็พอได้นะ เราก็เริ่มสอนเขาอะ
อืม
แต่เขาก็ช่วยสอนมั่งทอบ้าง แล้วแต่โอกาสเด็กอะเนาะจะมาเอาอะไรมากมายก็ได้สอนมั่งทอมั่ง ก็หัดเขาไป เรื่อยๆไป
และรายได้ที่การส่งผ้าเช็ดเท้าเนี่ยมันรายได้เยอะขนาดไหนครับ
มันก็ได้พอค่ากับข้าว
อืม
ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แล้วก็ได้พอเลี้ยงดูหลานได้ไปส่งไปโรงเรียนค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากับข้าวแหละ
ครับน้องไอ้น้องไอ้เอาเวลาตรงไหนมาทำช่วยทำยายทำผ้าเช็ดเท้าอะลูก
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ช่วยอย่างเงี้ย
หลังเลิกเรียนค่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ช่วยหลายผืนหน่อย
ทำไมทำวันละได้กี่ผืนอ่ะ
ได้สองสามผืน
ทำไมถึงอยากช่วยยายอะครับ
อ๋อ แบ่งเบาภาระยายค่ะ เพราะว่ายายเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม แล้วทำแล้วทำในคุณยายว่าไงบ้างไหมทำถูกไหม
ถูก
อืม
ถ้าไม่ถูกยายเขาก็จะสอนหนูค่ะ
อืม
ไอ้ต้องความหงายไงลูก เออ ความหงายอันเนี้ยคือว่าสอนเนี่ย ความหงายลูกความความสูงไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไปเลยต่อไปเลยลูก
เอาออกอ่ะ
ต่อไปเลย เออเอาต่อไปเลยเนี่ยเอาเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองขึ้นมาไม่ไม่ต้องม้วนลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวอ่าคว่ำลูกคว่ำคว่ำอ่าสอง
ยี่สิบจะไปเอาอะไรหรือยี่สิบบาท
ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเรียกไป
นี่ก็เอาไปสิยี่สิบ
ถามตา หอมตาที่หอมตา หอมตา
แหม ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไปไกลๆทุกสิ่งเลย
เอาแล้วหอมหอม เอาเร็วเร็วหอมเอาเร็วเร็วทำ
ของปลอมได้ไหม
ไปไม่ต้องเอา
โน่นก็ถ่ายรูปโน่น.